สวัสดีค่ะครูไก่ค่ะ ในยุค ห้าจี ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มองหาช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มหรือกระเป๋าที่สองสำรองไว้ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่จังหวัดไหน ประเทศอะไร คุณสามารถทำออนไลน์ได้ทั่วโลกเลยนะคะ ด้วยการใช้มือถือเครื่องเดียวเท่านั้นเองนะคะ หรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กค่ะ ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจสีขาว ช่วยให้ใครหลายคนค่ะปลดหนี้ปลดสินได้แล้วในระยะเวลาอันสั้นค่ะ อดีตครูไก่ทำงานประจำด้านบัญชีมา สิบหก ปี รายได้ไม่ตอบโจทย์ค่ะ ปัจจุบันนี้ลาออกนะคะ มาทำธุรกิจอินดีมในระยะเวลาไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง ตอนนี้รับไปแล้วกว่า หก ล้านบาท ตรงนี้นะคะหนึ่งล้านบาทของจริงนะคะ หลังจากเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ไปใช้หนี้ใช้สินเรียบร้อยแล้วนะคะ ธุรกิจนี้ทำการนะคะประชาสัมพันธ์เท่านั้นเอง และก็ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ ไม่ใช่มันนี่เกม ไม่จำเป็นต้องตื้องอขอขาย ไม่ต้องสต็อกสินค้าส่งของเองนะคะ ตรงนี้นะคะทำออนไลน์แบบไหนทำให้คุณปลดหนี้ได้จริง ปลดหนี้ได้ไวครูไก่มี training นะคะ ให้ฟรีๆเลยทุกวันค่ะ วันละหนึ่งชั่วโมงนะคะ ตรงนี้ด้วยเคล็ดลับเทคนิควิธีการต่างๆที่หลายคนยังไม่เคยรู้มาก่อน จากประสบการณ์ในการทำการตลาดออนไลน์มาแล้ว ห้า ปีนะคะ ตอนนี้มีเข้ามาเรียน หกสิบ กว่าประเทศทั่วโลกแล้ว แล้วก็มีคนจับเงินล้านไปปลดหนี้ปลดสินได้แล้วหลายท่านด้วยกันนะคะ มีจำนวนจำกัดค่ะ สนใจยังไง ทักมาที่ inbox หรือสอบถามกับผู้ที่ส่งคลิปนี้ให้กับท่านนะคะ แล้วพบกันค่ะ